สวัสดีครับพี่น้องครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานแช่หวยเด็ด มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะพี่น้องผม คลิปนี้ครับนำพาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางตัวเลขหวยฮานอยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่งอีกคือเก่าและเหมือนเดิมครับพี่น้องผม ก่อนผมสินำพาพี่น้องไปเบิ่งแนวทางตัวเลขครับ ผมกะขอกำลังใจจากพี่น้องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดแนวทางตัวเลขในคลิปต่อไปครับ ถ้าพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อพี่น้องคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขนำครับพี่น้องผม เพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางครับในการตัดสินใจ ทางช่องบ่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาครับพี่น้องบาดนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างครับผมพี่น้องมาเริ่มต้นเบิ่งแนวทางตัวเลขฮานอยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่งกันเลยครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับพี่น้องผม มื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูดห้ากับหกฟันหกครับพี่น้องผม วิ่งรูดห้ากับหกฟันหกเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ ฟันสองตัวครับแม่น้ำหนึ่งฟันสองตัวมาครับมื้อนี้ห้าหกห้าเก้าครับผมห้าหกกับห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เจาะสองตัวครับอยู่แถวล่างสุดครับพี่น้องผมสองห้าหกสองหกเก้า เก้าสองสี่หกครับพี่น้องผมสองห้าหกสองหกเก้า เก้าสองสี่หกเด้อพี่น้องเด้อนี่คือแนวทางฮานอยมัดรวมงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกสาม ครับพี่น้องผม เอาเห็นชอบตรงกันจังคอยว่าเด้อพี่น้องเด้อบ่มักกับปล่อยผ่านครับผมจังใดกะพี่หน้าเบิ่งน้ำครับสำหรับตัวเลขครับผมพี่น้องถูกผิดบ่ว่ากันครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณแนวทางตัวเลขจากแม่น้ำหนึ่งครับที่ให้ผมมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปนี้ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองหมานๆปังๆกับตัวเลขในมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ